เคยเห็นผู้หญิงสวยๆกิน เนื้อดิบไหมครับ
ลูกพ่อต้องได้หมดลูกอีสาน
เจ้า
โอ้วันนี้เจียวเลย
โอ้สวัสดีครับโอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยดีกว่าลุงเด่นต้องอันนี้นี่อ่ะอ้าปากครับ ครับ
เป็นห้องวันเลยเหรอมาพบกันโดยไม่ได้นัดหมาย
วันปล่อยผีครับผม สวัสดีครับลุงพูน Channel เซาะเกณฑ์เซาะแอลแถวแถวนาหวายนี่แหละครับวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี เอาอาหารสิงโตมาให้ครับผม สวัสดีครับพี่หมี
สวัสดีครับลุงพูน
สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรมาฝากครับผมวันนี้
วันนี้มีอาหารสิงโต
อาหารสิงโตอีกแล้วนะครับ เจอหน้าพี่หมีนี่อาหารสิงโตอย่างเดียวเลยครับผม
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้นะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะโอ้ อ๋อ
เนื้อสัน
ดู เนื้อสัน
สันนอกครับ
สันนอกนะครับนุ่มๆเลย
ครับ
โอ้เดี๋ยวให้ เด็กๆเขาย่างได้นะครับเนี่ย โอ้ยมีตับด้วย
ได้ ตับ
ปลายตับด้วยนะโอ้โหของหายากอีกแล้ว
ตับ
ตับ
ก้อนบะเละบะเละเลย
ก้อนบะเละบะเล่นโอ้โหวันนี้ผ้าเช็ดหน้านายอำเภอ
มาเล่น
โอ้โห
หรือ3,000 หลืบของ
3,000 หลืบนะครับนี่
แล้วทีนี้
ดีลุงเด่นทำไมอยู่ในถุงครับ <laughs> ทำไมดีลุงเด่นอยู่ในถุง
แบ่งถุงมา
อ๋อแบ่งถุงมานะครับขวดใหญ่ใช่ไหมครับพี่
ขวดใหญ่ขวดใหญ่ขวดใหญ่
เดี๋ยวมันจะแตกในรถนะครับ
เดี๋ยวมันจะแตกใช่
ครับเพราะว่ามาไกลเหลือเกินวันนี้
ของดี ใช่
เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มกันแล้วครับ
จะทำน้ำ
น้ำเพี้ยไม่มีครับผมก็ไม่เป็นไรครับ
จะทำน้ำจิ้ม
พี่หมีบอกว่าไม่เป็นไร
ข้าวคั่วนะครับ
ข้าวคั่วโอ้โหข้าวคั่วใหม่
ข้าวคั่วผมคั่วใหม่ๆเมื่อเช้านี่
หอมมากเลยครับ
หอมโอนครับ
นะครับ รอผู้สนับสนุนใจดีครับพี่ลาบ <laughs> อันนี้เป็นพริกป่นนะครับ
พริกป่นครับ
อันนี้เป็นสูตรที่ไหนครับพี่หมี
สูตรอุดรครับ
สูตรอุดรนะครับ
ครับ แล้วก็ต่อด้วย
ต่อด้วยผงนัว
เกลือนะเล่
<laughs> เกลือนั่นเลยนะอันนี้เราใส่เกลือเข้าไป
เกลือนะเล่ครับ
เกลือนัว
เกลือนัว
<laughs> แล้วก็มีน้ำปลาครับผม
ครับ
ยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่ลงไป
แต่โลโก้หาย
ดีวัว เขาเรียกกันนะบี
ดี
ดีหรือว่าบีครับ
ดีวัว
ดีวัวนะครับ
บางที่ก็เรียกบี ถ้าอยู่ในพกเรียกบี
อ๋อครับ
ถ้าใส่ขวดใส่ถุงแล้วเรียกดี
ครับ
โหหน่อย ผักนี้ก็หั่นใส่นิดๆหน่อยๆตามชอบ
เดี๋ยวตามใจชอบนะครับเล็กๆใหญ่ๆก็ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วก็ใส่ลงไป
ใส่ลงไปปุ๊บ ร้อยคนอ้วตัวหน่อยนานละ
อันนี้ ของพี่หมีจัดก่อนเลยดีกว่ามา
ตับก่อนนะ
ครับจัดตับก่อนเลย ปลายตับด้วยนะ
ปลายตับ
มันอร่อยแล้วครับปลายตับนะครับ
มันจะหวาน ส่วนมากเขาจะ ไม่ค่อยให้หรอก
มันของเขียมนะครับ
ใช่มันมีนิดเดียวปลายตับ
ปลายตับนะ
ใช่
อย่าเอาไปย่างนะครับตับเนี่ยมันคาว
ขาว
<laughs> จริงนะพี่หมี
จริงจริง
ใช่ไหมตับเนี่ยเวลาไปโดนไฟโดนอะไรแล้วเสร็จแล้วน้ำมันออกให้มันจะมีกลิ่นแรงมากเลยครับ
ใช่
แต่ถ้ากินแบบนี้มันก็อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
ก็
มันจะหวานหวานอ่ะ
ขออภัยไอ้คนที่ไม่กินดิบนะครับ
ครับคนที่ไม่กินดิบเนาะ
อันนี้คือวัฒนธรรมการกินของเรา
ครับ เป็นของทางอีสานนะครับผม
ครับ
นี่เลยครับ อย่าลืมนะพี่หมี
ลองชิมน้ำจิ้มก่อน
ยาฆ่าเชื้อมีหรือเปล่า
<laughs> มีเดี๋ยวทีหลังครับ
<laughs> เย็นแล้วนะ
ลองนี้ก่อน
ครับ
ลองชิมน้ำจิ้มก่อนนะครับ
เป็นไงครับน้ำจิ้ม น้ำลายไหลหลังกล้องแล้ว
โอเคเลย
โอเคเลยใช่ไหมครับ
น้ำจิ้มโอเคเลย
กินกันแบบนี้เลยนะ ครัวไร้ไฟอีกแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะมีจัดเมนูกันเยอะแยะครับผมของยายคำก็มีของ เดี๋ยวสาวๆแล้วก็มีอาหารเยอะแยะครับผมหลากหลาย หวานจริงนะพี่หมี
ได้มันใหม่ๆไง อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวจะให้ นางเอกของเราชิมดูนะครับ
ครับผมสวัสดีครับน้องอะไรนะครับ
สวัสดีค่ะน้องเจินค่ะ
น้องเจินนะครับแล้วน้อ
น้องบีม
งบีมนะครับ
ลูกเลือกเอาจะเอาอะไร
วันนี้จะมาจัดจุครับผม
เนี่ยนี่นะ
อาหารสิงโตครับวันนี้นางเอกสวยของเราจะเป็นสายโหดแล้วครับวันนี้
ตับหวานนะลูกนะ นี่อันนี้ที่พ่อกินคือตับหวานหวานลูกเลือกเอาจะเอาเนื้อหรือตับก็ได้เนี่ย
พี่หมีจัดเลยนะ ครับแล้วแต่ครับ โอ้ย เอาแล้วครับ จัดแล้วเคยเห็นผู้หญิงสวยๆกิน เนื้อดิบไหมครับ <laughs> เอาแล้ว
มันก็เหมือนอาหารญี่ปุ่นแหละลูก
น้องบีมจะจัดแล้วครับ มันก็เหมือนซาซิมิเลยครับลองดูครับอ่ะชิ้นเล็กๆก็ได้ โดนพ่อบังคับกินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ลูกพ่อต้องได้หมดลูกอีสาน
เป็นไงครับรสชาติ
ใช่แล้วก็กินมิ้นตามไป
ทำไมทำหน้าแบบนั้นนะครับ
อร่อย
อร่อยอยู่นะครับ
อืม
ตับเนี่ยมันหวานมากเลยครับเคยกินไหมครับตับ
อืม
เคยครับ
กินมาเคย
ไม่เคยเนาะ
นี่ฮะ
ตามนี้มันเคยกินแต่
ตับเนี่ยถ้าเอาไปย่างอ่ะมันจะคาวนะครับแต่ถ้าแบบเนี้ยมันจะหวานครับเนื้อมันจะหวาน
3,000 หลืบ พันตับ
ห่อเลยนะ
ห่อพันตับเหมือนเนี่ย
คิดถึงลุงเด่นเลยครับกินแบบเนี้ย <laughs> เอาสักชิ้นก่อนครับ
อืม
ครับ
อร่อยนะ
ลองตับก่อนครับ
อืม
ยังมาได้
อืม
ยังปากกล้านะ
อืม
โอ้ย
ไปเหรอ
กินผักนี่เติร์ดก็ได้นะครับหรือว่าไม่ชอบผัก
อืม
เอาละติดใจแล้วครับ
กินเลย กินตับแล้ว
นี่แหละครับ เดี๋ยวจะติดใจนะครับมันหวานไหมครับ คาวครับ
มาคาเจ้า
มาคาวเนาะ <laughs> เอาละพี่หมีพาเขากินเนี่ยน้องเขาติดใจทำไงนะครับ
กินตับแล้วนะพ่อ
<laughs> กินตับแล้วนะ บอกว่าตาเลินอยากกินลาบ
อีสาน
ครับลาบอีสานเขาหั่นแบบนี้นะครับ
สูตรอุดรใช่
ลาบไหมครับหรือว่า
ลาบสับสับด้วยครับ
สับๆนะครับ
ครับ
แล้วถ้าก้อยอะครับ
ก้อยหั่นครับ
ก้อยหั่นประมาณนี้นะครับหรือว่าใหญ่กว่านี้เหมือนซ่าหรือเปล่า
โอ้ใหญ่กว่านี้ครับ ซ่าครับ
อ๋อซ่านะครับ
เท่าซ่า
แต่ว่าเครื่อง
ก้อยกับซ่าก็เหมือนกันครับ
ครับ
แต่อีสานเรียกก้อย
อ๋อ
เมืองเลือกซ่าซ่าต้องใส่จะไคร้ใส่
เลือกซ่านะครับ ใส่หลายอย่างนะครับ
ใส่หลายอย่างใส่หอม
แต่ทางอีสานใส่แต่พริกป่นกับข้าวคั่ว
ป่นข้าวคั่วต้นหอมผักชี
ใส่มะนาวไหมครับ
มะนาวไม่ใส่จะเอาขม
อ๋อเอาแบบขมไปเลยนะครับ
เจริญขอขมกิ๊กเจริญ
ขมกิ๊ก
อืม อืม
อ๋อตอนนี้พี่หมีหมักดีลงไปแล้ว
อืม หมักดีลงไป
โอ้ทำยากเหมือนกันเนาะลาบอุดรเนาะ
อืมใช่ใช่
ต้องหมักนู่นหมักนี่เป็นโอ้โหนานอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นทางเหนือนี่ได้กินแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> ลาบมันจะช้าตอนลาบไงครับ
เออ
แต่นี้มันต้องหมักไว้
อันนั้น
หมัก
ลาบ ลาบเหนือมันต้องเหนียว
ครับ
อีสานไม่เหนียว อีสานเอาแค่สับพอ
อ๋อ ครับ
ให้มัน
ไม่ได้สับ
มุนมุนนิดหนึ่ง
อ๋อ
ให้มันเป็นชิ้นเล็กนิดหนึ่ง
ครับ ทางนี้ก็เขาจะใส่เครื่อง
เออ
เหมือนซ่าเนาะ
เหมือนซ่าเหมือนกัน
ครับรวมๆกันโอ้นี่ ยายคำได้อันนี้มาแล้วครับ
หัวหมูอันนี้เนื้อลุงของไอ้
ครับ ของยายคำครับผมครับ
ยายคำก่อนนะ โอ้ลองชิมดู
น้องบีมกินแล้วยังครับลองชิมหน่อยไหมครับ รสชาติเป็นไงครับ
มันออกคล้าย
อืม อร่อย
อร่อย
ๆคล้ายๆไส้กรอก
เหมือนไส้อั่วนะ
ไส้อั่ว
คล้ายๆไส้อั่วอ่ะ
ครับ
อย่าแอบเชียวอย่าไป
เออแปลก
ครับ
เออกินสมุนไพร
หอมนะครับ
ตะไคร้อะไรเนี่ย
จริงๆอันนี้เขาเอาไป เขาจะตั้งหม้อดินแล้วก็เอานี้ใส่แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ต้มแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วก็นี่แต่ว่าอันนี้เราเน้นเป็นกับ
อ๋อ
กับแก้ม
แกล้ม
<laughs>
อร่อยมากเลยค่ะ
อืมโอเค
อร่อยมากครับ
อืม
อย่าไป
ข้าวเหนียวร้อนๆใช่ไหม
ใช่
อยากได้ข้าวเหนียวเลยใช่ไหมครับโอ
ใช่ หลังจากที่หมักไอ้
้ เอามันจะเด้งแบบดึงดึง
สมมุติ น้ำพริกเยอะใช่ใช่มันจะดึงๆเนี่ยเห็นไหม
เลยนะครับ
นะถ้าเราไม่หมักมันก็จะเป็นแบบว่าแล้วแต้วนะ
มันจะแล้วเจะแล้วเจ้นนั่นเอง
อืมแม่น ต่อไปก็ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
คั่วใหม่ๆหอมๆ
เดี๋ยวมี
ข้าวคั่ว
มันตัวมกมันกินก็ได้
ครับ
ครับ
วันนี้กินกันยาวๆครับผมมีข้าวหลาม
ต้มนอนตะเกีย
ยาวๆ
มีสปะครับ
ลองจิ้มพอแล้วจ้ะ
ใส่ข้าวคั่วลงไป
ใส่ข้าวคั่วลงไปพริกใส่
ลาบ
ครับ
น้อยหนึ่งบ่ใส่นักกลัวเผ็ด
อันนี้ไม่ใช่พริกลาบนะครับเป็นพริกป่น
พริกป่นครับพริกป่นธรรมดา
ครับ หอมอยู่เหมือนกันนะครับ
ใส่นักกลัว ไอ้ตะเลินกินไม่ได้
อ๋อ
ใส่นิดเดียวก่อนจะกินเราก็เอาลูกโดด
ครับ ครับ
กลับเอา
ลูกโดดโมะเข้าใส่
แล้วก็คน
โอ้หอมหอมหอม
เนี่ย
อยู่ในตะเลินถูกใจก็ครับ
ผม
ถูกใจเลยนะครับ
อย่างผมเนี่ยเขาบอก
แต่เราชอบกินอยู่แต่ แกหมอกินเมินแล้วไอ้เนื้อเนี่ยเพราะว่าไอ้ปูกินแล้วปวดไง อันนี้สงสัยอดหมดได้แล้วมันนี้
อดมาได้แล้ว
นี่กินลองชิมดูนิดๆหน่อยๆก็ได้ตะเลิน
อดมาได้แล้วนะครับตะเลินอดมาได้ละ
ต้นตำรับมันมา
อ๋อต้นตำรับมาก็ต้องจัด
กินตอนที่ไปแอลอ่ะ
ครับ
อร่อย
กลัวจางใส่เกลือสักนิดหนึ่งเกลือนะครับเกลือไม่ใช่ผงนัวนะครับ
ไม่ใช่ผงนัวนะครับ
ผงนัวอยู่นู่น
ผงนัวใส่ก็ได้ครับไม่มีใครว่าหรอกครับ
อย่างเดี๋ยวก่อน
ใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะ
รอปิดกล้องก่อน
รอปิดกล้องปิดกล้องปุ๊บนี่3 ทัพพีโอ้ไม่ใช่เหรอครับ
เจ้าเจ้า
เสียดายลุงเด่นไม่มาเนี่ย
เนื้อ
ชวนมาก็ไม่มา
อันนั้นของเรามัน เนื้อสันมันอันนั้นอยู่แล้ว
เจ้า
มันนุ่มอยู่แล้วนะครับ
มันนุ่มมันหวานอยู่แล้ว
ดูมันเป็นเนื้อแบบ มันไม่เหมือนลาบทางเหนือนะ
ครับ
มันจะแบบ สีมันจะออกแดงชมพูชมพู
ออกแดง ลาบอีสานต้องมีเลือดนิดหนึ่ง
เออเพก
ถ้าเพต้องไอ้
อุ้ยเปีย
อุ้ยเปียแล้วถ้าเพ
อุ้ยเปียไม่ได้มาครับ
อุ้ยเปียได้นัก
ถ้าเอาไปซื้อคนเดียวเขานะเพียได้น้อยเดียวแต่ถ้าอุ้ยเปียนะเพ
ได้หน่อยเดียวนะครับ เฮ้ยได้นัก
เพราะว่ามันจะได้เยอะไปหน่อยนึง
ใส่ผักก่อน
ใส่ผักลงไปครับก็มีผักชีต้นหอมผักสะระแหน่ผักไผ่
ต้นหอมผักชี อู้
ชอบเพชร
บาด
อะไรอย่างเจ้า
ลืมของดีอยู่ไหน
ลืมอะไรอย่าง
อุ้ยไปไหนเนาะ
บี
โอ้ย
นี่
ลืมของดีกะ
ลืมของดี
จัดสักหน่อยใบลุมปุ่มนี่ ขอจักหน่อยนี่
ใส่ดีสักหน่อย
จานพริกเหรอเอาครับ
เจริญครับจัดกะร้อยอย่างอ่ะ
เดี๋ยวจะเลื่อนกินผมได้ถ้าใส่พริกนัก
เดี๋ยวตาเลินจะกินมาได้ก็จิ้มพอลอง
มันนุ่มครับ
แบ่งไว้กัน
อ่ะลองตาเลินชิมดูก่อนถ้ามันแบบเผ็ดค่อย
คือ ลาบทางอุดรนั้นจะนุ่มครับนุ่มแล้วมันจะเด้งๆเนาะ
อ่ะชิม เผ็ดถือว่าเพิ่มพริกอีกหน่อยนึง
ทำได้เลย
เพิ่มได้เลย
เพิ่มได้เลยเหรอ
กูนี่อย่ามาหวานกันได้ว่ะ
แล้ว
ป้อนกันเลย
ผม เอาของไหนมาหน่อยเนาะ
จะฮะมาป้อนเท่าหน่อยเหรอ
มันชินแล้วตากับยายเนี่ยมันชินแล้วไปกินที่ไหนก็ป้อนกันเนี่ย อิจฉาปะล่ะอิจฉาคนแก่กะ
วิชาแล้วครับ วิชาคนแก่ครับผม
เอา
ไอ้เนี่ยน้ำจิ้มมันอร่อยมากเลยเนี่ย
แต่กี้กองนี่มดไปโอ้โห
เกือบหมดแล้วเนี่ย เผลอแป๊บเดียวอ่ะ
ลุงเด่นการันตีได้แล้ว
ครับ
ว่าดีลุงเด่น
อือหืออร่อย
โอเคเลย
ดู
ขอค่าสปอนเซอร์ด้วยนะ
300 500ก็ว่ามาเนาะ
เจ้า
<laughs> โอ้บันนี้เจียวเลย
โอ้สวัสดีครับโอ
อ๋อสวัส้ดีครับพี่หมี
ยเซอร์ไพรส์มากเลยโอ้ยสวัสดีครับพี่เคน
โอ้ย
สวัสดีครับลุงพล
ไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เคน
บอกว่าอยู่เชียงใหม่
ก็นี่ครับเชียงใหม่ไหมครับ
โอ้ยทำไมมาเซอร์ไพรส์
อันนี้จังหวัดอะไรครับเนี่ย
ทำไมมา
อุ้ย
ดูดิ
โอ้โหดูดิ
ขนลุกเลยนะโอ้
โอ้ยได้เจอพี่เคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มายังไงนะพี่เคนดูดิ ดูโอ้
ขนลุกเลยขนลุกขึ้น
โห
ไม่ได้
มาเลย
ขนลุกเลย
อวยนะ
คน stand up เลย
ดูดิ โอ้ยทำให้พี่ขนลุก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลงทางลุงพูน
ครับ
ลุงเด่นหลงทาง
หลงทางมายังไงนะครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่หมีโอ้
ว่าจะเอาอะไรนะ
โอ้โห
ว่าจะเอาค่าดีอยู่
ตะกี้ลุงพลกำลังว่าลุงเด่นอีสานแน่เลย
คิดถึงลุงเด่นอยู่เลยโอ
รู้จักอยู่เหรอ
้ รู้จักครับรู้จัก
ยังไม่เคยเห็นตัวจริงพี่เคนรู้จักอยู่เหรอ
ไม่อยากเจอกันเมืองทองอยู่
ครับรู้จักอยู่เจอกันบางคลองไงครับ
ถ่ายคลิปเมืองทองกันตั้งหลายคลิปจำไม่ได้เหรอ
อ๋อ
โอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยครับ
พอดีจะมา เมื่อคืนอยู่ดอยแม่สลองแล้วก็จะมานอนที่ดอยอ่างขางแต่ไปดอยอ่างขางไม่มีคนสักคนเลย
ครับ อ๋อครับ อืม
ก็เลยมาเส้นใหม่เนี่ย
ก็เลย ครับ
ก็เลยมาเส้นใหม่ก็เลย กะว่าจะมานอนอรุโนไทย
ก็เลยแวะมาที่นี่
แต่สงสัยไม่ว่างแล้วมั้งเต็มแล้วมั้ง
อ๋อ
ก็เลยว่าไหนๆก็มา
เต็มแล้วครับไปนอนอรุณไทยดีกว่าเนาะ
ไปนอนอรุโนไทย
<laughs> ครับจิน
ที่ลุง
เจ้า
ลงจินลง
อันนี้เป็น
อรุโนไทยมี
ครับ
หมูเจ้า
คาราโอเกะไหม
เอามีครับ
เอาละงั้นกลับแล้วกลับไปนอนอรุโนไทยมีคาราโอเกะ
เพราะว่า วันนั้นในที่ผมไปนอนผมไปกับทุกคุณ2 คืน
ไม่ลุงเด่นนะต้องไปนอนแถวแถวแม่แตงครับเขาชอบที่แม่แตงมากกว่า <laughs> เอาละเอาละ
มีปมอยู่นะมีปมอยู่นะ
เดี๋ยวมีปมเหรอ
ว่ากะ
เดี๋
ผักมันนี่อย่างครับเนี่ย
ยวสักพักเราก็จะกินกันไปเรื่อย
อันนี้ผักลงปูมนะกะ
ผักลุงปุมลองชิม
อ๋อครับอัน
ๆผักลมปุม
กับนี่ดู
นี้หมูลุงอร่อยมาก
ครับ พี่หมีมาจัดเมนูให้เลยครับ
อันนี้เป็นหมู วันนั้นเป็นไอเนื้อเนาะ
อร่อยครับ
เดี๋ยวลองผักลุงปุมชิมกับ ซ่าไอ้ลาบอุดร
ลาบก้อยอุดร้
โอ ลาบก้อยดวน
โอ้ย ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อนนะเนี่ย
ไม่ได้นัดหมายโอ้
โอ้ยขนลุกเลย
มาถึง
ขนลุกเลยครับดูดิ
ได้กินลาบแล้วเลยเนี่ย
โอ้ เปิดห้องว่ากะจับครับลุงเด่น
จับบอล
ลุงพูนเขาต่อโต๊ะยาวเลยบอก
ครับต่อโต๊ะยาวเลยครับผมไปเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แล้วนั่งกินกันครับผม
หายแล้วอันนี้ไปขี่ CRF กันหายหมด3 วัน
อันนี้ทำอะไรกันครับ <laughs> มีเนื้อมีหมูกระทะนะครับ กินกับบรรยากาศแบบนี้เป็นไงบ้างครับ ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบนะครับถ้าชอบก็ต้องมาบ่อยๆนะครับ <laughs> ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เลยนะครับโอ้สุดยอดครับ
ชอบก็ต้องกดไลค์กดแชร์
นี่ครับอันนี้เป็นผักกาดขินที่ห่อมากันนะครับเยอะแยะเลยครับ โอ้วันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยครับวันนี้ลุงเด่นมา <laughs> แบบไม่ได้นัดหมายครับผม <laughs> เอาครับตามสบายเลยครับผม
ไอ้
โอ้มาถึงก็ได้กินเลยครับ
ไอ้นั้นผักไอ้กับหมูกระทะ
มา
ครับ
เขาเรียกว่าออกบ้านจับยาม
ออกจับยามนะครับมาถึงได้กินลาบเลยนะครับ
มาถึงลาบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวครับสูตรปลาหมี
ครับ ลาบอุดร
ลาบอุดรพี่น้อง ลาบอุดร นะครับผมก็กินจุมาแล้วเนี่ย
อ๋อถ้ามากันแบบไม่ได้นัดหมายครับโทรลุงเด่นโทรมาบอกว่า อยู่เชียงใหม่แล้วผมก็นึกว่าอยู่ในเมือง อยู่ดีๆพี่เคนก็เดินเข้ามาปุ๊บ
บอกให้พี่เคนลองมาถามดู
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับมีห้องไหม
ว่า แกล้งมา ถามห้องมีห้องว่างไหมครับ
อ๋อ
ย่อไม่มีใครจำได้
<laughs> จำได้ผมจำได้ครับ
จำได้นะ
เอกลักษณ์พี่เคนเนาะ
ดูผัก
นี่ลุงเด่นลองชิมนี่เนื้อลุง
หมูลุงกินแล้วเมื่อกี้
ครับกินแล้วนะครับ
พี่เคนมานั่งชิมเดี๋ยวมา
นี่ <laughs> เอานี่ดีกว่าลุงเด่นต้องอันนี้นี่เอา
จุเลยเนี่ยจุเลย
อาปากครับ <laughs>
ทั้งชิ้นเลยทั้งชิ้น
น้ำจิ้มลุงเด่นเหลือนิดเดียว
น้ำจิ้มเหลือน้อยละ
<laughs> ยายคำจัด
ยายคำซัดไปแล้วครับนี่
นี่น้ำจิ้มของลุงเด่น
โอ้ยายคำก็กินจุ้เหรอ
กินครับยายคำกินจุ
โอ้ ยายคำสุดยอดเลย
น้องเจินก็มักขนาดครับมักตับ น้ <laughs> องเจินชอบกินตับ
หวาน ผักกาดนี่สุดยอดเลยป่ะ
ผักกาดหินนะครับ
ก็ที่ลุงเด่นไปเก็บไง
ครับ แกงใส่เนื้อนี่
สุดยอดนะครับ
ใช่
สุดยอดนะครับ
พี่หมีครับนั่ง
ครับ
เลยครับพี่เคนไปไหนละพี่เคนนั่งเลยครับนั่งเลยนี่มันมีอันนี้ครับพี่เคนยังไม่เคยกินแน่นอน
เดี๋ยวมานั่งด้วย
อะไรอ่ะ
หมูลุง
หมูลุง
อ๋อครับ
เนื้อลุงอันนี้สุกครับพี่เคนไม่ต้องกลัว
เอาเย็นนั่งเลยครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่เคนมาชิมอันนี้กันหน่อย
เป็นหมู
เป็นหมูเหมือนคล้ายๆไส้อั่วครับ
เป็นหมูครับ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมครับเอาน้ำมะตูมไหมครับ
สุดยอดทำยากนะ ก็เอาเนื้อเอาเครื่องปรุงเครื่องเทศหลายอย่างมาทำ
พี่หมีตามมากินนะ
อร่อยครับอร่อย
เราโทรบอกยายคำทำไว้
ผมต้องบอกก่อนว่าลุงเด่นน่ะอย่ากินมั่วเดี๋ยวพี่หมีไปตามซื้ออีก <laughs> เขาถามหาหลอดไฟฟ้าอยู่เนี่ยจะมากินเนี่ย
อ๋อ
เออ หลอดไฟฟ้าก็ได้ไหม
อร่อยนะอร่อย วันนั้นผัดกะเพราผัดไฟแดงนะผัดน้ำมันหอยเนาะ
อร่อยครับ ครับผัดน้ำมันหอย
อร่อยมากเลยครับวันนั้น
อร่อยครับพี่เคนก็กินได้
อันนี้ก่อนเนื้อลุงนะ
อร่อยอร่อย
ครับอร่อยใช่ไหมครับ เอาลาบอุดรกินได้ไหมหรือว่ามันดิบไป
ได้ฮะในคนนี้กินฮะแล้ว
<laughs> ได้นะ
มะกล้วยไปกินอยู่
ถ้าสุกแล้วกินได้
อ๋อถ้าสุกแล้วเอาคั่วหน่อยไหมครับเดี๋ยวไปคั่วให้พี่เคน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ต้องครับ
เข้มข้นเลย
เดี๋ยวกินหมูกระทะอร่อย
อ๋อ
ครับเข้มข้นอร่อยดี
พี่เคนบอกว่า อาหารไม่ต้องเน้นเขาบอกเน้นน้ำอะไรน้ำชา
เป็นน้ำมะตูมฮะ
น้ำมะตูม
น้ำมะตูมนะ
เมื่อคืนก็หนัก
ช่วงนี้หนาวครับพี่เคนเอาแบบ น้ำชาดีกว่าเนาะ
ครับ
ก็ดื่มครับมีคนมาครับผม ใครเอ่ยเดี๋ยวลองไปดูครับ
ครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็มามืดมาค่ำครับนอนนี่สักคืนบอกครับนี่
อันมานอนละพอดีกลัวพูนหนาวก็เลยเซาะอย่างมาแก้หนาวเฮ้อ
อ๋อครับผม
เอามาส่งเอามาส่งสุมาเตอร์
ครับ ครับ
เอาชีสบอลมาฝากเนาะ
ครับผมสวยนะครับผมก็ขึ้นไปสักกำด้วย
เพราะว่าอัน นัดลุงพูน
โอ้ไปเอาน้ำแข็งมาฮื้อครับผม
นัดลุงพูนไปหลายรอบละ ชีสบอลเนาะชีสบอลมาอะไร
ครับ
นี่อันนี้อร่อย
อันอย่างครับผม
นี่เนี่ย อันเนี้ยน้ำมะตูมสุดยอด
อ๋ออันนี้นะครับ
นี่นะ
อันนี้ไส้อย่างครับ
ตั้งในจะมีน้ำจิ้มพอมีน้ำจิ้มเนี่ยเวลาเขาทอดหรือว่าเขาอบเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เขาก็เอาวางเอ็มน้ำมะตูมสักหน่อยนั่นนะ
ครับ
กัดเนี่ยกรุบ
ปะว่าแล้วก็ขึ้นไปกินด้วยกันสักคำบอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาของขึ้นก่อนคือตั้งใจเอามาให้แต่นะอยู่หลายคนก็จะเอาไปนักๆนะ
โอ้ขอบคุณเจ้านะครับไอ้เจ๊ครับ ก็ยังมาใจดีใจดีว่าผมมืดพอค่ำก็ยังเอามาอยู่ผมว่าแบบเป็นอย่างก็ได้ครับไอ้เจครับ
อันตั้งใจแท้ๆว่าจะเอาลุงพูนไปแอบคาราโอเกะ
อ๋อ ไปเดือดดังครับผมตอนเนี้ยเขาอยู่ตรงหลุมตรงตุ่มนี่นะถ้าเอาเดือดดังนะเสียงมันจะขึ้นไปบนบุครับ
เออตอนนี้เป็นว่าใส่แฮโนนแล้วอีนอกใส่แฮได้จริงป่ะ
รับแล้วครับรับแล้วครับ รอไอ้เจมาอยู่เนี่ย ผมก็เลยนัดไอ้เจค่ำๆเนี่ย
ไหนๆก็อยู่หลายคนเขาไปนัก
โอ้นักแต่นักว่ะ
นายนี่ก็ยังมีอยู่นะ
เอาก็เอาหมดเดี๋ยวกัน
เลอะ
<laughs> เจ๊กัน
เอาหมดก็คือได้นะ
เปิดนะ โอ้ว่าเล่นไปนะครับผมเต้อีก็เกรงใจขนาดแล้วครับผมมาไปช่วยครับผม
เอาหมดก็คือได้ นี่ครับ
ไปขึ้นไปก่อนครับ
โอ้แต่ละ381ไม่นี่อยู่ได้ปีกี่โมงเนี่ย
<laughs>
ถ้าอยากส้มถ้าไม่อยากกลับก็บอกนะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยเจนนะผมบอกว่าจะเป็นเสียงดังหันก็ไข่ลงมาแต่แก
เสียงดังโวยวายทำไม
<laughs> ผมบอกแล้วว่าอย่าไปเดือดดังเห็นไหมหมีเมื่อกี้ใครลงมาเนี่ยเมื่อกี้
เอา
ใครอยู่ในห้องครัวเมื่อกี้
ไม่เป็นไร
ไอ้บ่ได้เสียงดังแต่บรรยากาศที่นี่มันเงียบ
ยังไม่ได้เผาเสื้อเลย
<laughs> ต้องรอให้เผาเสื้อก่อนใช่ไหม
ต้องรอให้เผาเสื้อก่อน
โอ้
ฮะ ลุงพูน
ครับ
บัดเดียวนี่นะ
ครับว่า
ได้ว่าเป็นห้องวันไหนก็มาพบกันโดยไม่ได้นัดหมายฮะนะ
วันปล่อยผีครับผม ใช่
อันหมอใจกา อันนี้เนี่ยไม่ได้นัดกันสักคนนะครับมาจูกันที่นี่ทั้งหมดเลย
ครับมาได้นัดกันสักคนครับผมมาจุกันนี่หมดครับ
นายๆกันนายๆแล้วก็คาราโอเกะให้มันดีกัน
ทั้งรูปนี่ยังเปิดอยู่นะลุงพูน
ไปว่านะครับมันรับเหรอ อ๋อ
เอา
มินี่วะ
เอาแล้วเฮ้ย
ได้ยินอยู่
อ๋อได้ยินอยู่กะ
อย่างคาราโกโก้เราอย่างคาราโกโก้อ่ะ
เดี๋ยวเถอะ เอาเข้าคนขับรถกินก่อน
อันพอดีว่าไอ้เจจะยำก็ <laughs> ไปไหนเจบอกไปไหนได้กะ
เอาเข้าคนขับรถกินก่อน
ให้เรา
ลาละลาละ
ต้องลาด้วยค่ะ
ครับ อ๋อมาลาได้กะจะอย่างครับผม
อ๋อจะบอกว่าถ้าผายไปเจอนี่นะ
ครับ
ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ
ครับ
กินได้เลย
กินได้เลยนะครับ
คือทอดเอาอบเนี่ยมีน้ำจิ้มอยู่ข้างใน
เอาไปเนี่ยได้กินนี่ครับเนี่ย
เอาใส่ปากแล้วก็กิน
อ๋อครับ อันกับปะกันแล้วเนาะ
อันเอาอบก็ได้คือมันมีน้ำจิ้มให้เรียบร้อยในเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
แล้วอันนี้ฮอนดอก ฮอนดอกเนี่ยเหมาะสำหรับละอ่อนอันนี้เอามาฝากละอ่อนแถวนี้เนาะ
ครับ
นี่นะ
ละอ่อนไหนครับต้องเพกอ่ะ
เอาอบ
ผมสิครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยตั้งนานเป็นฮอนดอกแล้วก็แป้งเนี่ยมันเป็นแป้งผสมเนยมันหอมมากเลย
อ๋อ
ครับ
เขาอบเนี่ยนะ
ครับเดี๋ยวผมก็จัดครับ
จัดเลยลุงพูนจัดเลยเอามาให้กินหันลุงพูนอยู่ตรงบนดอยหนาว
ครับ ครับผม อ๋อหนาวนะครับ
แล้วก็มีอย่างทิดบอลหน่อมาฝากลุงบอล
ชีสบอลเนาะอันนี้เนาะที่ว่าจะเอามาฝากแล้วนะครับ
ก็หลายอันละอันใจแห่ไปเงี้ยตู้เย็นหลายอัน
อ๋อ อ๋ออย่าเอามาหน่อยเดียวครับอย่าเอามาสักลำรถกับบ้าน
ก็มีทางให้ร้อนแน่จริงกับไปเอาล่อ
<laughs> ว่าเล่นมาได้ครับพอแล้วครับ <laughs> เก้าอี้กันนอกกันได้แล้วครับพอแล้วครับเนาะ
มาใจนัดลุงพูนหลายรอบแล้วมาได้มาหากันเนาะพอดีวันนี้ประชุม
อ๋อ ครับผม ครับ
แล้วก็เลิกค่ำไปหน่อย
เต้บ่ครับ
เตะ
ประชุมอย่างครับนี่
เพราะว่ามีคนขับรถมาตัวทะเลทลายมาได้
แล้วอีกจวนผมออกไปด้านนอกนะครับก็อยู่ตั้งหลังในกำค้อนเนี่ยก็
ของไอ้มันมามีปัญหาเหมือนของเฮาลูก
ผมว่าอย่าไปเสียงดังอย่าไปเสียงดังอุตส่าห์นัดกันแล้วเนี่ยนัดกันหมดแล้วพี่หมีก็จะไปนะองเด่นก็จะไป
มาโดยไม่ได้นัดหมาย
นะครับ
เอาไปส่องกบดีกันทางที่เขาว่าไปส่องธรรมชาติ
กบ
สายไปส่อง
กบอย่างกบอีกอ่ะ
ไอ้ทำท่ากบดิ
แล้ว
กบไงตัวไหนตัวไหน
ที่วัดกบ
อ๋อกบเท่านี้เหรอ
ลุงเด่นแต่ขึ้นไปซอกกบตั้งใดก็หาว่ากบอุ้มบด
พอละพอละไปแล้วไปแล้ว
มองเลยคืนนี้
โอเค
ไปแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม